สวัสดีวันแม่นะคะ ก็เป็นหนึ่งวันนะคะ ที่อยู่กับน้องนะคะ วันนี้น้องไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เนี่ย เหมียวเหมียวนอนเฝ้ามุกตาด้วย เหมียวเหมียว เหมียว เนี่ย เขารักกันค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เฝ้าน้องด้วยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศฝนตกนะคะ FC ค่ะนะคะ ตกตั้งแต่บรรยากาศมืดครึ้มทั้งวันนะคะ ฝนก็ตกด้วยเนาะนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็อยู่กับเด็กๆนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย คอนเทนต์ที่ไหนไม่มีเลยค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ดูสถานการณ์ไปก่อนเนาะนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ลุงกับป้านะคะ น้องน้ำมนต์น้องโอมด้วยค่ะนะคะ ที่อยู่ศาลจังหวัดมุกดาหารเนาะนะคะ เนี่ย แบวไหมคะ แบวไหม แบวไหม <laughs> ตัวเล็กก็หลับแล้วนะคะ ตอนนี้ดีเดย์ก็ไปกินข้าวนะคะ วันนี้เรากินแกงหน่อไม้กันเนาะนะคะ ที่บ้านคุณเตี้ยนะคะ หนึ่งนะคะ คุณเตี้ยนะคะ เดย์ไม่กลับมาเลยค่ะนะคะ เลยกินไปหมดไปสองหม้อแล้วค่ะนะคะ เที่ยงนี้ก็กินข้าวซุ่มกัน ภาษาอีสานเรียกว่ากินข้าวซุ่มกันเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เลยพาน้องกลับมานอนก่อนนะคะ ฝนตกลมด้วยนะคะ ตอนนี้ลมก็มา บรรยากาศน่านอนมากเลยค่ะนะคะ ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ พายุเข้าหรือเปล่านะคะ น่าจะใช่นะคะ ตอนนี้คุณเตี้ยกับพี่ธานก็ออกมาตัดหญ้าที่สวนยางนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะออกมากรีดยางเรียบร้อยแล้วนะคะ เดือนนี้น่าจะ สิ้นเดือนนี้น่าจะมาเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ขณะนี้เวลาจะบ่าย 3 แล้วนะ FC 14 นาฬิกานะคะ <coughs> กับ 40 นาทีนะคะ วันนี้ก็เล่าเรื่องราวเนาะ เราอยู่ที่บ้านนะคะ ฝนตกไม่ได้ไปไหน วันแม่เขาขออยู่กับลูกนะคะ แล้วก็จะโทรหาลูกๆ <laughs> เดี๋ยวก็ลูกเหมียว เหมียวเหมียว เป็นไรลูก เหมียวเหมียว เป็นไรลูก เหมียวเหมียว เหมียวเอ้ย น่ารักนะคะ เหมียวทุกวันนี้ทำตัวเหมือนเป็นหมานะคะ FC คิดว่าตัวเองเป็นหมาด้วยซ้ำนะคะ ว่า เอ้ย อะไรเนี่ย น่ะ ติดตัวแอลยากะลูนะคะ แม่ไปไหนหนูไปด้วย แม่ แม่ โตแล้วค่ะนะคะ โตยิ่งน่ารัก อันนี้ก็โตแล้วนะคะ ยิ่งโตยิ่งพูดยาก <laughs> หลับปุ๋ยเลยค่ะนะคะ อากาศหนาวนะคะ ฝนตกอากาศเย็น เราก็พาน้องนอนนี่ข้างนอกเนาะนะคะ ไม่มียุงนะคะ FC เพราะว่าเราก็นั่งอยู่กับน้องนะคะ เจ้าเหมียวก็นอนเฝ้าน้อง โอ้ยเนาะ รักนะคะ เลี้ยงแมวครั้งแรกก็รู้สึกรักเลยค่ะนะคะ เป็นทาสแมวเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฟอน เป็นฟอน เป็นฟอนก็เฝ้าน้องเหมือนกันนะคะ น้องอยู่ไหนก็นอนด้วย นอนด้วย สงสัยวันนี้น่าจะตกถึงเย็นเลยค่ะ FC นะคะ ผมไม่ทำอะไร ทำอะไรไม่ได้เนาะนะคะ วันนี้ก็เหมือนทุกวัน โอ้ อ้าว ดีเดย์มาแล้วนะคะ โอ้ย ตกแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วค่ะตอนนี้นะคะ เจ้าฟอนหนาวไหมลูก หนาวไหมคะ เจ้าฟอน หูติง หูติง สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ฝาก FC เป็นกำลังใจให้ช่องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์นะคะ ทีพีสกินนะคะ TP Coffee นะคะ ของบริษัทชามะลิพิษ แล้วก็ใบมั่งมีด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ